สวัสดีครับทุกคนครับ ปะกั๋นแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้วัตถุดิบนี่ครับ ปากหนามงัวครับ นี่ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างน้ำเกลือตวย กั๋นมันคาวครับ เดี๋ยวจะไปต้มดับคาวกั๋นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกั๋นครับ ผมจะเยียะต้มแซ่บครับ ต้มแซบปากหนามครับ แหม นี่ครับทุกคน น้ำเดือดแล้วครับ ดับคาวมันก่อนเนาะ ใส่ไปเลย อุ้ย กระเด็นใส่ตี๋น <laughs> อ้าว ดับคาวครับ นี่ครับทุกคน เครื่องสมุนไพรต้มแซ่บเฮาครับ นี่ ฮากผักชีครับ ใบบ่าคูด แก่นบ่าคูดเนาะ หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ แล้วก็เกลือครับ นี่ เดี๋ยวเราไปต้มกั๋นครับ เอานี่ครับ อันนี้ดับคาวน่าจะได้แล้วครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะดับคาวได้แล้วครับนี่ ตักขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราไปต้มแซ่บ หม้อต้มแซ่บของกำครับ อุ้ย นั่น อ้าว กระเด็นใส่แข้งละ <laughs> ไอ้ฟองๆ นี่บ่ต้องเอาครับ นี่ ล้างๆ สวยๆ หน่อย นี่ นี่ครับทุกคน น้ำเริ่มจะเดือดแล้วครับ ใส่ไปหมดเลยครับนี่ หักให้หน่อย นี่ให้หน่อย ขาดบ่ได้แล้วครับ เพิ่มความหวาน นี่ครับ ปิดฝารอน้ำเดือดกันครับ น้ำเริ่มฮ้อนแล้วครับทุกคน ใส่พระเอกของเราไปเลยครับ ปากหนามครับ ตึ้ง เดี๋ยวค่อยมาหั่นตอนที่ว่ามันใกล้สุกนะครับ ดู โอ้ย เครื่องสมุนไพรครับ นี่ครับ ทุกคน ดูครับ เครื่องสมุนไพรแน่นๆ ปากหนามเด้งๆ ผมจะต้มละไว้นะครับ 2 ชั่วโมงครับ แล้วเราก็มาปรุงรสกันครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมงครับทุกคน นี่ 1 ชั่วโมงนะครับ สีบะคูดก็ออกเหลืองนะครับนี่ เครื่องสมุนไพรเต็มแพท ต้มต่อไปครับ นี่ครับ ผักกับใส่โรยหน้าต้มแซ่บเขาครับ ขึ้นฉ่ายครับ ต้นหอม ผักชีครับ หอมป้อมเปอร์ หรือว่าคนไทยเปิ้นฮ้องว่าผักชีฝรั่ง หอมป้อมเปอร์นี่บ่ได้กินนักนะครับ ผู้จาย กินแล้วเสื่อมครับ <laughs> บ่แข็ง เปิ้นวิจัยมาแล้วนะครับ ต่อไปก็น้ำจิ้มครับ นี่ผมสูตรเด็ดเลยครับ พริกลาบนะครับ หอม เหมาะ พริกลาบ น้ำป๋าครับ แล้วก็มะนาวครับผม เนี่ยน้ำจิ้มสูตรเด็ด นี่ครับ มาดูกันครับ 3 ชั่วโมงผ่านไปครับทุกคน อันนี้ผมตักบะขูดออกไปแล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมันจะยุ่ยลงไปครับ นี่ครับ ซอสอเนกประสงค์นะครับ ใส่เหมือนเดิม ซีอิ๊วขาว รสอะไรเนาะ ผงปรุงรสครับ ฝาเหลืองครับ น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ น้ำมันหอยครับ นี่ครับ น้ำตาไปครับ สักสองรอบ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเอาปากหนามเฮานี่ไปหั่นนะครับ เปื่อยแน่นอนครับทุกคน ไปซอยครับ ไปซอยนะ ใบสมุนไพรเต็มแพ็ค โอ้ เริ่มเย็นแล้วครับ ยุงกันนักครับ ครับ เดี๋ยวเอาไปหั่นนะครับ นี่ มาครับทุกคนครับ มาหั่นกันครับ โอ้โห เปื่อยขนาด ดู ยังเปื่อยครับ นี่แทบจะบ่ได้เอากดน้ำหนักลงไปเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ผมจะลองดูครับ กับน้ำจิ้มของเขาครับ เปื่อยครับ ละลายในปาก มาครับทุกคนครับ นี่ครับ ต้มแซบปากหนามครับ ทุกคนดูครับ น้ำใสเลยนะครับ ซดน้ำจิ้มกัน เหมาะ หวานจวก อันนี้เอาแบบว่า นะครับ เด้งๆ เลยครับ เอาแบบยังบ่จิ้มน้ำจิ้มได้หรอ ลำแต๊หนา ละลายในปากเลยครับ อันนี้กับข้าวละ นี่น้ำจิ้มของเขาครับ ใส่ในนี่ตวยก็ได้ครับ นี่ ใส่ข้าวตวยก็ได้ครับ มาครับ ข้าวแลงนะครับทุกคน วันนี้ผมเน้นกับ บ่เน้นผัก <laughs> หมูครับ จิ้นล้วนๆ ละลายในปากเลยครับนี่ ดูชิ้นครับ ทุกคนดูครับ บ่ต้องกลัวบ่เปื่อยครับ ปากหนาม เนี่ย บ่ายๆ ครับ ได้กินแมลง ต้มไว้เมินครับ 3 ชั่วโมง ซดน้ำเนาะ จิ้นก็ลำ น้ำก็หลาย บ่มีความขม บ่ขูดเลยครับ น้ำใสแจ๋ว หลายๆ นี่ครับ ตี้ดิ้นนี่มันจะอย่างครับ ยุงขบครับ <laughs> ดู พอดู แลงมาบินวุ่นครับ ครับผมทุกคน นี่ก็แหมเมนูแล้วครับ วันนี้ครับ มื้อเย็นของเฮาครับ ง่ายๆ ครับ ต้มแซบปากหนามครับ จะใดก็ฝากทุกคนติดตามเพจด้วยนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ